ละเลยอะตา
กัดหมาเหรอ เห็นหมากัดมันกัดหมาแล้ว
เออเราเปิดเพลงหมากัดบ้างไหม
ชอบอ่ะคุณพูดเลยหมากัดกัดเลย
อยาก นี่อะไรเดทหรอเนี่ยกระสอบอะ
เด็ดเหรอ
ป้าย เบ้าเหรอ อ๋อเบ้าพัดใช่ป่ะป้ายเขียวใช่ป่ะ อ่ะกระสอบกางเกงตัวนี้งานยอดฮิตนะยากราไม่ค่ะเบี้ยวจะย่างอยู่หรือเปล่า เป็นผ้าสำลีบางนะคะผ้าแบบนี้ผ้าสำลีบางนิ่มๆนะคะ บางๆอย่างนี้ตัวนี้นะคะ ไม่ได้รีวิวนานนะเปิดซะหน่อย สองพันเก้าหรือสองพันห้าร้อย อุ้ยอุ้ยกล้องกล้องลืมล็อกกล้อง
สวยจ้า
อ่ะพี่วันใหม่ <laughs> ยังไม่ทันเปิดเลยสวยละ เห็นไหมมา confirm ให้เอง ตัวนี้งานคละไซนะคะพี่
สวยจ้าสวยสวย
เอวเชือกเอวผูกเอวยาง มันยับนิดนึงนะคะ
มีเล็กมีใหญ่นะคะกันเนอะ
งานคละไซนะคะ สองพันเก้าร้อย เอาลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
นี่
เปิดหนึ่งลูกวันนี้เปิดยั่วๆไม่ได้เปิดนานละเอามายั่วก่อนยั่วโมโห เอามายั่วโมโหนะคะ
สวยสวย
สวยนะ
สามพันสามพันดำล้วน
ผ้าสะอาดนะลูกค้าจะถามว่าเป็นผ้าแบบไหนพวกนี้จะเป็นเขาเรียกผ้าสำลีบางนะคะพี่ผ้าสำลีบาง
เราป้ายที่เขียนนะลูก เราป้ายเราป้ายเขียนไว้
ตัวนี้เป็นกางเกงปนลายนะคะซื้อสองลดห้าร้อย สองพันเก้าร้อยบาทค่ะพี่
ค่าแบบค่าไซส์ค่าลายนะ
มีแบรนด์นะแต่ว่าไม่ได้เปิดให้ดูด้วย
ดูมากเลย
ทันอยู่
แม่
สวย เอฟเป็นรีวิวไปเลยคุ้มบอกเลย ปกติไม่ค่อยได้เปิดหรอกค่ะตัวนี้ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
แต่วันนี้ไม่อยาก วันนี้ไม่อยากนะ
ไม่ได้รีวิวนานไง
วันนี้ไม่อยาก
ลูกค้าขอลิงก์รีวิวหาไม่เจอเลยเปิดซะก่อน บางตัวมีลายแถบข้างๆอย่างนี้ก็เท่ดีนะคะ มีสกรีนข้างๆอย่างนี้ก็เท่ดีเนาะ ป้ายยังห้อยอยู่เลย
ไอ้นาราไปที่เอารถอะร้านจะปิดแล้ว
ตัวนี้เป็นป้ายสีส้มนะคะ
พาดูไป ไปไงวะ นี่ผมไปส่งก็ได้
เดี๋ยวติดไปทางกอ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 ง แต่เราไม่ต้อง
อืม
ไม่น่าขยับ
โคตรเสียงเลย โอ้โห
อ่ะใครรับกระสอบนี้แจ้งได้นะคะ กระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัว สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ทิชา สองพันเก้าร้อย บาท ซื้อสองลดห้าร้อย ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ
เหมือนเดิมนะจ๊ะโปรเดิมเดิม
โอตัวใดตัวหนึ่งนะ งานแบรนด์มีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ให้ดูสภาพก่อน ดูลายดูสภาพก่อนนะคะ ไปไหนพี่ไอ้
พาเสียไปเมื่อกี้
ผ้าดีเวอร์
ว่าดีเวอร์ปังเวอร์
ปัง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 ปุริเย่
ปังเวอร์ ปังเว้ยเฮ้ย
ช่วยเขาโฆษณาอีก
เย้ปังเว้ยเฮ้ย
เนี่ยสวยนะลูกค้า
ปังปังว่ะ
งานเก๋มาก สินค้าขายดีเลยบอกเลย ดีมากมาก พระไฟนะจ๊ะ ลายทรงลายเสือ ใส่ยั่วยั่ว
สวยสวยเอาไปเลยจ้า
อยากดูเสื้อยืดสาวอวบเหรอคะพี่นุช
เอาอีกแล้วเหรอ
อยู่ไหนวะ
อุ้ยลูกรีวิวนะมันไปแล้ว
หนูเคยเปิดรีวิวแล้วเนาะใช่ป่ะพี่ชา
รีวิวแล้วสองลูกแล้ว
สองลูกแล้วมั้ง
สองลูก สาวอวบ มันมีบงมีแบรนด์นะจ๊ะนี่เหลือบเห็นพอดี โคโนมี่
กระสอบหนึ่งสี่สิบห้ากิโลนะคะ
โคโนมี่เยอะอยู่
นี่ก็เราสองเลยพันเก้าร้อย
โอนามี่ทอมมี่ยี่ห้อพวกนี้มีอยู่แล้วค่ะลูกค้า
อ่า มันมีอยู่แล้วทอมมี่พวก
แบรนด์มีอยู่แล้วโปโลทอมมี่อะไรอย่างเงี้ยคอฟแอนด์แบโลมีหมด อย่างตัวเนี้ย ซี เค อย่างเงี้ยค่ะ
ดูไม่ค่อยอะไรเป็นพวง
สไปเดอร์แมน ป้ายดิสนีย์ สวยไหม
ใหม่มากตัวนั้นนะ
ไม่กิก
ใหม่กิ๊บไม่ได้ถ่ายคลิปตาเก็บไว้รีวิว มาหน่อยนะเยอะเลย
เนี่ยโปโลตัวนี้โปโลค่ะสวย สวยนะคะพี่งานนี้งานขายดีด้วยใส่สบายๆมีคัดไม่มีคัดเราขายราคาเอาเราขายส่งยกกระสอบอย่างเดียวค่ะพี่ ขายส่งยกกระสอบอย่างเดียวรับรองคุ้มตัวหนึ่งตกประมาณตัวเท่าไหร่ สิบกว่าบาทค่ะพี่
ไม่ถึงยี่สิบบาทมั้งถึงปะ ไปถึงยี่สิบบาทเลยนะ
ตัวสิบเจ็ดบาทได้มั้ง บางคนก็ได้ประมาณสองร้อยตัวนะคะจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วย เนี่ยลายสกอตเยอะมากลูกค้า ใครชอบลายสกอตเยอะเอาไปเลยตัวนี้ เอาค่ะ นี่เป็นสีสวย กระสอบนี้ประมาณประมาณร้อยแปดสิบสองร้อยก็มีค่าส่งปกติสองร้อยบาทนะคะพี่ใครรับกระสอบรีวิวส่งฟรีให้นะคะหนูโชว์ให้ทุกตัวอยู่แล้วพี่ๆมากดดูย้อนหลังก็ได้นะคะใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะพี่รีวิวได้เพียงหนึ่งคนอยู่แล้วกระสอบนี้ตัวลายสกอตเยอะมากนะคะพี่ สกอตเยอะมากพี่วันเพ็ญขอบคุณที่แชร์ให้นะคะน่ารักจังเลยโอ้ ปกติค่าส่งถ้าไม่ใช่สามจังหวัดบนสามจังหวัดล่างนะคะพี่ก็จะประมาณสองร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าสามจังหวัดล่างก็จะมีเอ่อสองร้อยห้าสิบค่ะประมาณนี้ถึงหนึ่งถึงสองวัน ลูกค้ามารับกระสอบที่ร้านก็ได้นะคะ โอ้ยตัวนี้น่ารักมาก ผ้าใหม่ค่ะพี่ตัวนี้ผ้าใหม่ ปกติไม่ค่อยได้เปิดรีวิวนะไม่ได้เปิดรีวิวนานมาก
หมดแล้ว
งานผ้าน่ารักอ่ะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไปนี้นะ
ตัวนี้ป้ายสีส้มใครอยากรับตัวนี้แจ้งป้ายก็ได้นะคะที่ร้านมีหลายป้ายมีเยอะเลยแล้วนะคะพี่รีวิวเปิดบ่อยอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้มีป้ายส้มมาลงนะคะงานใหม่ๆเลยลูกค้าแจ้งป้ายได้เลยนะคะหรือว่าจะมาเลือกเอาป้ายอื่นก็ได้ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ